ว้าว Airport Look วันนี้นะครับผม
Airport รู้
กลับไทยด้วยชุด
กลับไทยด้วยชุด
ใหม่
ใหม่ซื้อใหม่ไม่ได้ซัก เพราะว่าต้องการชุดแบบสบายๆ
อืม
แต่งตัวบ่ทันสมัยอายบอกเอ้ยเจ้าบอกเจ้าเขาบ่ถึง รสนิยมต่างกันเหลือเกิน
บอยจะบอกนะว่าซื้อที่ไต้หวัน
ซื้อเมื่อกี้แล้วก็ใส่เลย
ซื้อไม่
ซื้อแล้วใส่เลย
ใช่ เขาเรียกว่าคน test
เทส
พักผ่อน
เทสโกโลตัส
พักผ่อนก็คือพร้อมนอน
เทสโก้โลตัส ฮะ
พร้อมนอน
feel พร้อมนอนไงเพราะว่าจะแบบพักผ่อนหย่อนใจหย่อนกายา
ดูชุดลูกชายก่อน
หลับตาลงยังคงเห็นเธอ
อืม
ลืมตาขึ้นเธอหนีจากฉันไปแล้ว วันนี้ขอเสนอท้ายรายการคำว่า อย่าลืมกินเหล้านะครับ คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ฝากให้ทีมงานโตเกียวค่ะ
โอ
ให้เป็นกระเป๋าข้วัญให้เป็นเงินขวัญถุง เพราะว่ามันเป็นเงินไต้หวัน
ใช่ไหมฮะ แล้วมันใช้ได้ไหมนี่
ใช้ได้ แต่ต้องไปแลกก่อน
อ๋อ
ตอนนี้มัน rate เท่าไหร่ มัน
บาท
ได้100 กว่าบาท
100ก็ได้110บาท
อันนี้ก็คือฝากไปให้ทีมงานนี่น่าจะประมาณสัก
นี่เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อ
สี่น่าจะประมาณ 4,000 ก็คือฝากให้ทุกคนในทีมงานเก็บใส่กระเป๋าไว้ว่าเออมาไต้หวันได้ของฝากเป็นเงิน
ซื้อของข้างในอะไรเงี้ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไต้หวัน
มาส่งของสนามบินแล้วก็จะเอาเงินมาให้อยู่พี่สามาอันนี้นี่พี่น้องผู้เสี่ยวโตเกียวมิวสิกมาเดือน
เดือนไหนเวลานี้
ตุลานี่ เดือนตุลานี้
แล้วก็ต่อไป
ต่อไปปีเมื่อกี้ก็เอามา
โตเกียวมิวสิก
ปีเมื่อกี้เนี่ยฟ้องมาอยู่กับเจนนี่มาแล้ว
ต้องได้มาทุกคน ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็มาอีก แต่ว่าใครจะมาบ้างเราติดตาม
ค่ะได้มาทุกคนแน่นอน
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
สลับเปลี่ยนกันไปได้มาทุกคนได้มาทุกคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวยังมีอีก
อะไรอีก
อะไรอีก
มาลัยมาลัยไม่มีมาลัยทิพย์เขามีมาลัยจริง
อ๋อมาลัยทิพย์ไม่มีหรอ
ใช่
อันนี้เลิศ
เขามีแต่
แต่เขาบอกมีมาลัยทิพย์นะ
เขาคนอื่นที่อื่นอาจจะเป็นมาลัยทิพย์แต่ที่นี่มาลัยจริง อันนี้มันใช้ได้ นี่มันใช้ได้
ขอบคุณอันนี้คือมาลัยบ่มีของข้อสิ
แต่ว่า
บ่ของข้อสิ
ไม่มีไม่ทัน แต่ว่าอันเนี้ยมันใช้ได้
จริงน่าจะมาตั้งแต่วันแรกๆนะเนี่ยจะได้ใช้
แต่ว่าเราอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็น
จะให้ทุกคน
อุ้ย
ให้ทุกคน
ทุกคนที่อยู่
ทุกคนในที่นี้ไม่ได้ถึงรวมถึง อันเนี้ยคือฝากให้คนทางบ้านเป็นเงินขวัญถุง แต่อันเนี้ยจะเป็นมาลัยให้ทุกคน
อ๋อฝากให้น้องๆที่ไม่ได้มา
ขอบคุณครับ
แต่ว่าเวลาไปแลกรวมกันนะคะเรารวมกันไปแลก
อื่นบ้อง
ให้ทุกคนอ่ะมาเอา
ใส่ละ มาเอาเงินมาเอาเงินเร็วๆนักร้องมาเอาเงินเร็วๆนี่
ตังค์ ถ่ายรูปไปเลยนะ
มาเอาเงินมาเอาเงินเร็วๆมาเอาเงิน
นี่ค่ะอันนี้เป็นมาลัย
คนละพัน คนละพันบาทไปได้เนี่ยสู
จริง
1,000 บาท
1,000 บาท ขอบคุณครับ
ใส่ถุงปุ๋ยไปใส่ถุงปุ๋ยไปลูก
มาอีกนะมาอีกนะครับโอ้หนูยักไอ้นี่ยักอันนี้ยักเกอ๋อนี่ยักเกนี่ยักเก
มา
ใช่ค่ะ มาลายจริงค่ะ มาลายจริง
เอาไม่ใช่หน้าม้าหรอนี่จ้างมาไหมนี่ บอกเขาหน่อยเขาดู
จ้าง ตัวเองค่ะจ้างตัวเอง
จ้างตัวเอง อย่าวนแถวนะ
เขาบอกว่า FC ที่อื่นเอาเงินเก็บเป็นมาลัยแล้วก็กินมาม่าที่นี่ไม่กินมาม่าค่ะกินแต่ FC FC มีอีกไหม
แบ่งไปอีกหมดหรือยังฮะ จะได้เข้าไปข้างใน
ใครที่สนับสนุนโตเกียว
อันของปุ๋ยนี่จำได้
บางกันมึงมาอีกแล้วกันนี่มึงขึ้นหนาซ้ำ
ใครที่สนับสนุนโตเกียวต้องมีแต่ปัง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 
ขอบคุณนะคร
ใครัไม่ได้
บ
ตากล้องครับ
คนถ่ายคลิปยังไม่ได้เลยคนนั้นได้ยัง
คนถ่ายคลิป
คนนี้ก็เข้าแถวมาคนนี้
ได้ไหมอีกไหมอายุนี้ได้ยังมีใครได้ยัง
อยู่นี่ได้ตังค์ยังลูก
ได้ยัง
ได้หมดแล้ว
ได้หมดยังครบหมดทุกคนหรือยังคะ
หมดแล้วครับขอบคุณนะครับ
ดีค่ะ
ฝากพี่ไว้มันจะมีดอกเบี้ยในอนาคต
ได้ครบ
อสค่ะเป็นอย่างขึ้นหนาสีเขียด
ผมว่าผมเล่นบ่ได้ดอกเอื้อย EP 50เนี่ย
เอาเป็นอย่าง
มันบทยากแรง
อุ้ยบ่ได้เด้เฮาเป็นดาราเฮาเป็นนักแสดง เราเป็นลูกของพ่อไก่ เราต้องทำได้ทุกบทบาทเล่นได้ทุกบอสค่ะ อันน้องมีเรื่องสิปรึกษาน้องว่าน้องเครียดว่าซั่น
เครียดเรื่องหยังลูก แต่มึงหมดกับแพงแล้ว
มัน ผมว่า EP 50ผมบ่กล้าเล่นนะครับ เล่นบ่ได้ดอกครับ
EP 50เป็นหยัง
EP 50ผมน่าจะเล่นบ่ได้ดอกครับ
ค่าหยัง
มันบทบาทมันยากครับ
มันอยากประนันตี EP 50 หมอลำออมซอมเบอร์โตเกียวมิวสิก
แม่นครับ
EP 50ไปเที่ยวไหนนะลูก
เราเป็นดาราวันที่13นี้ไงบอส
พระมาแต่บอกแต่หวานเป็นหยังก็สิเล่นบ่ได้ย่านหยัง
เว้ย แบบบทบาทมัน กันแปลกใหม่แรงครับ
บ่หนูต้องบอกเลยได้ว่าบ่ว่าเขาสิเป็นผู้ชายหรือว่าสิเป็นผู้หญิงเนี่ยคือบ่ต้องเครียดคือเล่นได้เป็นผู้ชายแม่นๆผมก็เล่นได้เป็นผู้หญิงหวานๆผมก็เล่นได้ถึงบ่ได้ก็ต้องไล่สิไปโง่ดอกมันยัง ผู้ใดสร้างมาสิงึดขึ้นมากองบ่มียาน
เราได้รับบทไหนเราต้องทำลูกเราเป็นนักแสดงโตเกียวมิวสิกใช่ไหมลูก
ใช่แล้วค่ะบอส
ก็ลองเล่นดู คนจะดราม่าก็เล่นไปเถอะลูก
ครับ
ดราม่าแปลว่าเราทำได้ ถ้าเขาดราม่าเสร็จแล้วเราทำถึง โอเคไหม
โอเคครับ
ทำได้ไหม
ทำได้ครับ
EP อะไร
EP 50 ครับผมซื้อบัตรที่โตเกียวมิวสิคครับผม
ซื้อบัตรที่ไหน
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับ
กดตรงไหนเวลาซื้อบัตรน่ะ
กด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 
กดลิงก์เลยครับตรงนี้เอากดตรง
กดอันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะ ต้องทักที่ไหน
ต้องทักที่ค่ายเพลงเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับผม
ราคาเท่าไหร่นี่
129 บาทครับผม
ซื้อได้ไหมนี่
ได้ครับ
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ EP ที่ 50 นะครับ รอบนี้สนุกมาก ศิลปินรับเชิญนักแสดงรับเชิญนะครับ ผมแม่เป้ารัศมีนะครับแม่รำไพแสงทองนะครับผมแล้วก็น้องอาอายสุกนาพรนะครับผมแล้วก็บูธจักรพันธ์ลำเพลินนะครับ แล้วก็
ตุบตับ
ตุ๊บตับไก่ทอง บิกกี้สีนานวลอัชราภาเพลิน และก็เปิดตัวจุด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 
เฮ้เฮ้เฮ้
เจอกันในกลุ่มจ้า
เป็นจั่งใดจ้าแม่แม่เอาคอนเทนต์ลูกๆโตเกียวมิวสิคมาให้เบิ่งเนาะกับบอสบิ๊กเนาะ ไปไสก็มีแต่คนฮักคนแพงเนาะพี่น้องเนาะก็ยังว่าคนดีเนาะไปไสก็มีแต่คนฮักคนแพง FC ก็ตามมาส่งฮอดสนามบิน เอาติ๊บมาให้เอาเงินมาลัยมาให้พู้นเดะพี่น้องซ้ำบ่หนำ จ้างงานก้องวายุอีก จ้างงานต่ออีกพี่น้องเอ้ย จะแม่นดีคักซะ โตเกียวมิวสิคไปไส FC ก็สนับสนุน FC ก็อุ้มชูเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาไปต้อนรับเนาะ เอาคอนเทนต์ลูกๆมาให้เบิ่ง น้องลีโอก็เป็นตาฮักคัก เฮ็ดเบิดทุกอย่าง เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เอาตาฮักตาแพงเบิดซุคนนั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาคลิป สาวบึงกาฬก็เอาคลิปเด็กๆโตเกียวมิวสิคกับพ่อไก่เนาะ กลับจากไต้หวันแล้วจ้า ตอนนี้ถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยจ้า